พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี
สาธุตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับที่วัดแสนสุข จังหวัดชลบุรี วัดนี้เขาก็จะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับนรกและสวรรค์ นะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆตัวเล็กๆเลยแล้วก็ไม่ได้มานานแล้วก็พอดี คิดว่าเฮ้ยเนี่ยคือวัดต้นๆของประเทศเลยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์มาก่อนอ่าแล้วก็มีที่ลำลูกกาเราก็มีวัดพืชอุดมก็เดี๋ยวจะไปวัดพืชอุดมจริงๆไปทำคลิปมาก่อนแล้วแต่วันนี้อยากให้มาดูนี่คือต้นตำรับนะต้องใช้คำว่าต้นตำรับเลยของจังหวัดชลบุรีหรือของประเทศไทยเลยนะก็เห็นว่าสร้างใหม่ก็ตั้งเยอะมีพัฒนาไปตั้งเยอะวันนี้ก็เลยจะมาพาทุกคนได้ชมว่า ทำไมเราถึงได้ตกนรกทำไมเราถึงได้ขึ้นสวรรค์วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศกันแล้วก็เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังเลยว่าเพราะอะไรนะเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันจ้ะ
定格照片唯美的镜头。兄弟干了这杯酒，聊聊儿时快乐无忧，说说笑笑喝尽心事，握紧彼此微颤的双手。兄弟干了这杯酒，诉说现在生活犯愁，痛痛快快把酒喝透，
เอ้า ไม่ใช่ การทำบุญน่ะ
长谈身边的趣事不休。
นะการจุดไฟไม่จำเป็นต้องต่อไฟคนอื่นในเมื่อไฟเรามี ไฟคนอื่นนี่ไม่รู้คำอธิษฐานเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วไม่มี
兄弟干了这杯酒，多么希望时光倒流。兄弟情分永挂心头，短暂相逢期待再聚首。兄弟干了这杯酒，留门问世过了无忧。说说笑笑喝尽心事，握紧彼此微颤的双手。兄弟干了这杯酒，诉说现在生
สาธุตอนนี้เราก็ถึงที่เขาเรียกว่า
痛快。
อ่าเป็นจุดไฮไลท์ของวัดแสนสุขแห่งนี้นะครับนี่ก็พญายมราชแล้วก็ เปรต เขาใช้คำว่า ตัวเนาะตัวผู้และตัวเมีย นี่ไงเขาเรียกว่าสวนนรกแล้วนี่เปรตใหญ่มาก จริงๆสูงขนาดนี้ไหมก็คงประมาณนี้แหละแต่ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงได้กลายเป็นเปรตเพราะอะไรหนึ่งมันมันรู้อยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับการทำบาป ถามว่าคนเราเนี่ยใครเนี่ยที่อ่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยใครตกนรกมากที่สุดจริงๆแล้วถ้าเอาตามความจริงพระนะครับตกนรกมากกว่าญาติโยมอีกนะครับเพราะพระนี่ถือศีลตั้งสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย ถ้าทำผิดหลงไปในลาภยศสรรเสริญกิเลสต่างๆก็ตกนรกได้เพราะนั้น มีครูบาอาจารย์เกจิหลายๆท่านท่านก็บอกไว้นะครับว่าพระเราเนี่ยแหละถ้าไม่รักษาศีลให้ดีนะประพฤติไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่อยู่ในพระธรรมวินัยนะอย่างเคร่งครัดแล้วก็จะสามารถ ลงไปสู่อบายภูมิได้เลยส่วนเปรตนั้นนะบางคนก็ที่เราเคยรู้กันอยู่แล้วก็ ตีพ่อตีแม่รักขโมยอะไรต่างๆจริงๆแล้วการตกนรกมาเป็นเปรตเนี่ยมีอะไรมากกว่านั้นเช่น อ่าพวกทุจริตฉ้อโกงเงินวัดอันนี้อันนี้อันตรายนะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมนะต้องต้องระวังให้ดีแล้วก็พวกหากินกับวัด พวกหากินกับวัดเนี่ยก็อย่างเช่น เข้าไปหาผลประโยชน์ในวัดนั้นๆเพื่อให้ได้เป็นของตนมาโดยที่ไม่ได้สนใจเขาเรียกว่าอะไรอะว่ามันจะบาปไหมว่ามันจะตกนรกไหมขอให้แค่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยมีกินมีใช้ทำอย่างนี้ตกนรกเป็นเปรตแน่นอนเป็นเปรตไม่ใช่ว่าดีนะมันหลายกับหลายกันเหลือเกินนะครับในการเป็นเปรตนะมันไม่ได้หมายถึงการตายเป็นเปรตแล้วเนี่ย คุณพอหมดกรรมคุณจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เลยไม่ใช่พอคุณเป็นเปรตเสร็จแล้วพอคุณหลุดจากการเป็นเปรตคุณต้องตกนรกอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นบางคนบอกโอ้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทำบุญเยอะๆฉันจะทำบุญเยอะๆเพื่อฉันจะได้หลุดพ้นจากอบายภูมิไม่มีทางนะคุณไม่มีทางได้รู้เลยว่าคุณจะเอาบุญนั้นมาทดแทนบาปที่คุณได้ทำได้หรือไม่ไม่ได้นะครับบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะยิ่งเด็กๆดูนะลูกนะหมั่นทำความดีนะลูกนะยิ่งกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะอย่าไปดุด่าว่าท่านอย่าไปตีท่านลูกเดี๋ยวมันจะตกนรกอีกกลายเป็นเปรตอย่างนี้นะเนี่ยมันไม่ได้ดีหรอกบางคนโอ้ดีได้เป็นเปรตเห็นวิสัยทัศน์กว้างไกลนั่นเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่นะฮะเป็นเปรตมาเห็นวิสัยทัศน์กว้างไกลไม่ได้นะทรมานนะนี่บางทีนี่อย่างที่เราเห็นอย่างนี้ก็อ่ะลิ้นยงลิ้นยาวมือยาวมันจะไปจับไปอะไรได้ล่ะใช่ไหม เออมันก็ลำบากลำบนถามว่ามันมีจริงไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีจริงนะมีจริงถ้าใครเคยได้ยินเรื่องมหิทธิกาเปรตก็จะรู้ว่าสมัยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านท่านเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะก็ถ้าไปดูใน YouTube ย้อนหลังเนี่ยเคยพูดเรื่องเปรตนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูก็ได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดูตอนนั้นคุยกับพระอาจารย์มหาเรื่องเปรตให้ฟังไปแล้วรอบหนึ่งเพราะนั้นนะก็ขอให้อยู่กันในในศีลในธรรมในคุณงามความดีนะจะได้ไม่ต้องไปตกนรกกลายเป็นเปรตตัวสูงๆแบบนี้สาธุ
嗯，习惯隔壁处有为王，人生我西行。常里奔涌的江河，可曾倒灌情长？白林深处锁着的龙吟，原是宿醉踉跄。消失的日晷突然要。长问里奔涌的江河，可曾倒灌江床？白林深处锁着的龙吟，原是宿醉踉跄。消失的日晷突然。
一夜的风吹过我脸庞，带来了新一年的希望。雪花飘落，大地白茫茫，世界变得如此的安详。一月的梦，心中在荡漾。未来的路充满了光芒，勇敢前行，不畏惧风霜，相信自己能创造辉煌。
ขี้โกงนะ <laughs> อันนี้วางยาพิษวางยาพิษ บุคคล
音乐的歌唱唱响在
ผู้ไม่มีจิตเมตตาไม่ให้ทานไม่รักษาศีล
四方，
นี่ไง
传递着爱
คือตนีเกินไปบางเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีการเรื่องตนีต่างๆเนี่ยมันก็สำคัญหมายถึงว่า
与温暖的力量。
欢笑脸上扬
มันไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ข้อนี้หมายถึงว่าเราจะขี้เหนียวอะไรอย่างนี้
光，
หนึ่งถ้าเราพอมีช่วยเหลือผู้อื่นได้ในในที่เราไม่เดือดร้อนอ่ะโอเคแต่คำว่าตนีของเขาเนี่ยให้ตกนรกกลายเป็นเปรตขอทานแบบเนี้ย
音乐的梦，
ไม่มีอะไรแบบเนี้ย อันนี้น่าจะเหมือนแบบ
心中在荡，
เบียดเบียนคนอื่นมาแล้วก็ตนีอีกแถมไม่ให้ทานอีกถึงจะเป็นอย่างนี้
未来的路
อ่าไม่ใช่เดี๋ยวพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้ตนีทำบุญหมดเลยไม่ได้
充满了光芒，勇敢前行不
มันเป็นกุศโลบายในการเรียกร้องเงินทำบุญอย่างหนึ่งนะมันต้องต้องต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะ
相信自己
นี่ ถูกกฎหมายแล้วด้วยนะ เห็นบ้องไหม
让我们起航，向着
อันนี้โอ้โห อบายมุขสนุกตามบาเตตีบิดามารดาครูบาอาจารย์หันหลังให้พระ อ่า
无论前
ละโลกแล้วมาเป็นเปรตนี่เห็นไหม
อ้าวนี่หันหลังให้พระเจอแล้ว
我们携手
<laughs> คนละหันหลังละ <laughs> อันนั้นเขาเดินหันหลัง นี่คือแดนนรกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่แดนสวรรค์เนินพญายมราชนะหรือมัจจุราชนั่นเอง ผู้คอยเขาเรียกว่า ตรวจดูบัญชีนะสุวรรณสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยว่าเคยทำความดีบ้างไหมแต่ส่วนมากตกนรกมาลืมความดีหมดอ่ะเพราะฉะนั้นทำไว้แล้วมันจะไม่ลืมนะความดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องหมายถึงทำบุญกับวัดกับวา นะกตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์นะเป็นคนดีรักษาศีลห้า ครบไม่ครบไม่เป็นไรขอให้มันอยู่เยอะๆหน่อยก็ดี เนี่ยเขาก็จะตัดสินแบบนี้แต่เวลาลงมาต่อหน้าท่านก็หลอนกันหมดละกลัวหมด คิดไม่ออกเลยว่าเคยทำบุญอะไรมาบางคนกวาดวัดมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตยังจำไม่ได้เลยเพราะอะไรตกใจนะประมาณอย่างนี้
在那荒野之中，有只虎狼在游荡，目光日历如剑，身子矫健又
เท่าไหร่เนี่ย รถ ตกอะไร
刚强，穿越沙漠荒原，无畏风雨和寒霜，孤独的身影
นับจากเจดีย์ไง เออ เออนี่ไงเขามีบอกอยู่เห็นป่ะหญิงซ้ายชายขวาตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจักตราสิบสองราศีนี่ เห็นไหมเขาก็จะเดิน
เริ่มมาไหนอะ
หญิงซ้ายนับอันนี้จะดีหนึ่งไง
ถึงอายุเหรอ
ใช่แล้วไปเลย
ต้องนับอันนี้หนึ่งไหม
อ่าเดินโอ้โหกี่รอบตัว
อันนี้หนึ่งไหม
กี่รอบอ่ะเดิน
แป๊บเดียว
เอออ่ะเดิน
อันนี้หนึ่งไหม
หนึ่ง สอง ตอนนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตานั่นเองจริงๆอยู่ในตำราพรหมชาตินะถ้าใครศึกษาเรื่องตำราพรหมชาติจะเห็นเขาจะมีแต่บอกตรงนะ เอ่ออันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อได้เชื่อเชื่อบ้างแต่ก็ถึงยขนาดว่าบางคนตกไม่ไงคนต้องคือคาคอขาดอะไรอย่างเงี้ยหูใจหายเลยฉันดวงไม่ดีในไงคนคอขาดคนคือคาอะไรพวกเนี้ยก็จะทำให้จิตตกนะ เรามีคุณงามความดีที่ดีเราทำดีอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวว่าดวงเราจะตกเราไม่ต้องกลัวว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำให้เรานั้นไม่มีกินไม่มีใช้ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อืมบอกเลยเพราะฉะนั้นทำดีไว้เถอะไม่ต้องกลัวตกนี่ อ๋อเอาเดิน ก็หลังจากสำรวจตรวจตาดินแดนสวรรค์แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร นะก็ พูดง่ายว่ามันค่อนข้างที่จะเก่านะแต่ว่าอ่ะเราก็เห็นก็ส่วนมากเป็นแต่เทพเจ้าจีนซะเยอะ นะไม่ว่าจะเป็นหนุนข้างหน้าก็จะมีอาจารย์ตาจี้หรืออาจารย์จี้กงก็มีนะแล้วก็เทพของจีนต่างๆเยอะแยะมากมายนี่เห็นไหมขงจื้อนี่คือปราชญ์นะเกี่ยวกับการเมืองการเมืองนะเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่าเนี่ยพอหยกหยกแตกนะหยกแตกก็ต้อง ระเหเร่ร่อนออกไปนะสมัยก่อนถ้าใครให้หยกแตกเนี่ยแปลว่าไม่ได้รักกันแล้วอะไรประมาณนี้ต้องไปศึกษาดูดูหนังเรื่องขงจื้อก็ได้ท่านเป็นปราชญ์คนหนึ่งที่อ่าเป็นคนที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายสุดท้ายก็ได้กลับไปเมืองของตัวเองไประเหเร่ร่อนอยู่หลายสิบปี จนแก่แล้ว ก็เลยได้กลับบ้านกลับเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะและนี่คือดินแดนสวรรค์ก็ถ้ามาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็ วันนี้ก็ที่ที่ที่พามาก็เมืองนรกเมืองสวรรค์ก็ใครอยากทำดีก็ได้ไปสวรรค์นะเขามีเพลงอยู่ทำดีก็คือการ รักษาศีลให้ดีทำกายวาจาใจให้ถึงพร้อม นะเขาเรียกว่าเป็นคนดีอ่ะไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพียงเท่านี้ก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วกตัญญูต่อบิดามารดานะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเป็นที่รักนะของบริวารแต่คนหมู่มากต่างๆเพียงเท่านี้ คุณก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วแล้วก็อย่าไป นินทาว่าร้ายใครอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะพยายามอยู่กับตัวเองให้มากๆทุกวันนี้คนที่มันจะตกนรกกันได้มากที่สุดแทบจะไม่ค่อยได้ขึ้นสวรรค์เพราะเราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากเกินไปพยายามอยู่กับตัวเองพยายามอยู่กับครอบครัวพยายามทำครอบครัวเราให้มีความสุขพยายามทำตัวเองให้มีความสุขเพียงเท่านี้สวรรค์แรกที่เราได้เจอคือสวรรค์แห่งความสุขที่อยู่ในใจของเราหลังจากนั้นเมื่อเราสิ้นลมหายใจไปแล้วเราก็จะได้ขึ้นไปสวรรค์บนฟ้าได้ไปเจอวิมานได้ไปเจอเทวดานางฟ้าอะไรก็ว่ากันไปในภายภาคหน้าเพราะนั้นวันนี้ก็จบทริปวัดแสนสุขซึ่งมีแค่นี้จริงๆนะคราวหน้าก็คงจะไปวันที่ห้าวัดนพรัตนารามนะครับวังพญานาคนำโดยอาจารย์โตนาคราชนะครับไปพบกันได้เวลา เก้านาฬิกาที่วัดนพรัตน์คลองสิบสองอยากให้ไปกันเยอะๆอันนี้ชวนเลยนะใครมีรถไปใครไม่มีขอติดรถเพื่อนไปไปเจอกันเวลา เก้านาฬิกาที่วัดนพรัตน์วังพญานาคจ้าสาธุ
绕着春日微风，倾诉说心底的柔情。为你踏过雪，走过春。